ก็วันนี้เบลจะมากินของนะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะทุกคน
เคยเห็นว่าแตงโมที่เป็นสามเหลี่ยม
อืม
มันแกะกินได้ป่าวะ
สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ เอ่อเราเพิ่งตื่นกันนะคะวันนี้ <laughs> เราเพิ่งตื่นของจริงนะคะ ดูจากหัวเพื่อนด้วย วันนี้เราจะมาทำคลิปกินนะคะ แต่ว่าเราจะกินที่บ้านก่อน เพราะว่าหิวมากคิดว่าถ้าแต่งหน้าทำผมแต่งตัวลงมากว่าจะได้กินก็สี่โมงเย็นนะคะ เราเลยมาเปิดคลิปก่อนนะคะ ก็วันนี้เราจะมากินของนะคะที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะทุกคนหนึ่งวันนะคะ ก็ได้ทำวงกลมไปแล้วก็เลยจะมาทำสามเหลี่ยมบ้างนะคะ ทุกคนก็มื้อเช้าของเบลนะคะ ที่เบลสั่งไปคือเซเว่นนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าของสามเหลี่ยมที่เบลจะกินมื้อเช้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอเคนั่นแหละเดี๋ยวรอของมานะคะ คือหิวไม่ไหว
A few moments later.
ทุกคนของมาแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นขนมสามเหลี่ยมนะ ส่วนอันนี้ เป็นข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะคะทุกคน อันนี้ เป็นแซนด์วิชนะคะ นั่นแหละ มื้อเช้าของเรานะคะ กินเยอะจัง อืม ก็คือมื้อเช้าของเบลนะคะ คือสองอย่างเป็นสามเหลี่ยม เดี๋ยวไปดูมื้อถัดไปแล้วกันนะว่าเบลจะกินอะไรนะคะ
Two hours later.
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราถึงเวลาที่เราจะต้องกินข้าวเย็นตอนหกโมงนะคะ จริงๆเราต้องเป็นข้าวเที่ยงแต่ว่าเราตื่นสาย เราจะไปห้างกันไปซื้อของแล้วก็ไปหาอะไรกินด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะกินอะไร
มาร์คมีอะไรที่เป็นสามเหลี่ยมมั่ง
พาด้า พาด้า
มันกินได้ที่ไหนอ่ะ
ทุกคนตอนนี้เรามากินของที่มันเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะคะ
เนี่ย
ก็คือพิซซ่านั่นเองนะคะทุกคน ถ้าสังเกตเห็นมันจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่โอ้มันแบบไม่กินพิซซ่านานมากทุกคนเพราะรู้สึกว่ากินพิซซ่ามันอ้วนแต่ทุกวันนี้ก็กินของอ้วนตลอดนะคะ
ไซส์ใหญ่คิดว่ากินไม่หมดปะ
ไม่หมดแต่ใหญ่มันใหญ่เกินสิบแปดนิ้วเลยนะเว้ยสิบแปดนิ้วนี่มันแบบกึ่งกึ่งอย่างเงี้ย
สิบแปดนิ้วนี่แค่ไหน อันนี้ เฮ้ยอันนี้เบลมันยังไม่ได้เล่นวันเกิดมึงรู้ป่ะกูเป่ายิงฉุบไม่เคยแพ้
เอ้ย
อ่ะลองดูหนึ่งสองสาม ความรักชนะทุกสิ่ง <laughs> เรามาร์กเล่นกับฟอยอันเนี้ย
เนี่ย
อืม
แย่
มาไม่ได้เลยอ่ะอย่าอย่าหาทำ
เขินอ่ะ โดนแล้วเขิน
แต่ก็คุณภาพ
นี่ ชีสเยิ้มชีสเยิ้ม
อันนี้คือไม่ได้จ่ายนะ
สามเหลี่ยมปะวะ
สามเหลี่ยม
อ่ะให้ดูด้านหลังอ่ะดูสามเหลี่ยม
ใช่สามเหลี่ยมเปล่า
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมวงโค้ง
สามเหลี่ยมเขานับเหลี่ยมเว้ยเขาไม่นับโค้งเขานับเหลี่ยม
อ๋อ โอเคโอเคครับ
ถ้าถ้าตากล้องไปมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะคือเตียนไม่ทำอะไรแล้ว
อืม
ตีกับตากล้อง
โอ้
อ่าอืมอิ่มอิ่มไปหนึ่งคำ
อืม
เขินตากล้องเหรอ
ดูหน้าตากล้องอยากกินมาก
อ๋อนึกว่าเขินตากล้องกินอะไรครับเนี่ยกินอะไรครับเนี่ย
เบลกิน ไก่เบลกินไก่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่สามเหลี่ยม
กินไก่ไม่ได้
ตากล้องก็ไม่ได้กินก่อน
อืม
มองพิซซ่าทำไมอ่ะ
ขำตลอดทาง
เดี๋ยวเรามากินก่อนนะคะ
อืม
สายตาจากกล้องก็คือแบบตาจะจุ่มพิซซ่าอยู่แล้วเนี่ย
อืม ดูพิซซ่าเดี๋ยวยั่วมาก
ตอนนี้เรา <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาขนมหวานกินต่อนะคะ ที่สามเหลี่ยมที่เรากินได้ก็จะมีเค้กกับเครปนะคะ อยู่สองอย่างเราก็จะเลือกเลือกกินเค้กค่ะ
กินคนเดียวนะ
เดี๋ยวลงไปซื้อเค้กข้างล่าง
ซื้อเค้กข้างล่างอ่ารู้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวไปซื้อเค้กกันนะคะ
ว่าตากล้องก็ตกบันไดตาม
เขารู้แล้วว่าซื้อเค้กอะพูดเค้กประมาณยี่สิบรอบ
แล้วไง แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ นี่เห็นแค่เหนียงไว้เนี่ยถือเนี่ย
เฮ้ยโหเห็นหน้าสวยเห็นคนสวยเต็มเลยเนี่ย
เอ้ยอะไร นี่ก็
เกลียดไอ้หมาก่อน
แน่ใจเปล่า
เฮ้ยวันนี้น่ากินว่ะ แต่มันเป็นสี่เหลี่ยม
มันไม่ใช่สามเหลี่ยมไม่อย่าตัดดิตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยม
ไปจ่ายตังค์ดีกว่า
จ่ายตรงไหนอะขวานี่ไงจุดชำระเงินเนี่ยป้ายเบลเลอร์เลยจ่ายตรงไหนอะป้ายเบลเลอร์เลย
ขวาขวาขวา ขวา
นี่ทุกคน เราเคยทำแบบชีสเค้กหน้าตาอย่างนี้ไปแล้วนะแต่ว่า
อันนี้ชื่ออะไรอะ
เค้กเจอรี่เจอรี่ชีสเค้ก
เจลลี่ชีสเค้ก
ไม่เคยกินของที่ไหนเลยมาก่อน
อืมอืมกินเองกับทำซื้อร้านอันไหนอร่อยกว่ากัน
มันคนละแบบอ่ะ
คนละแบบแสดงว่าร้านอร่อยกว่าฮะ
อะไรลองชิมเออแต่ฉันว่าที่ที่มากินของเบลมันอร่อยแบบอร่อยแบบช็อกโกแลตอันนั้นที่ใส่สีขาวๆอ่ะ
อืม มันหวาน
เออมันหวานแล้วก็มีเปรี้ยวแล้วก็มีชีส
มันหวานกว่า
อืม
เค้กอยู่
ร้านนี้หวานหรือเค็มเปรี้ยว
มันหวานแล้วก็เปรี้ยวแบบ ไม่มีอันไหนเด่นเลยอะ
อืม
กลัวเปรี้ยวเด่นอ่ะไม่รู้ว่าเธอ
แต่ก็อร่อยนะอันเนี้ย
อืม
ข้างในมีชีสด้วยอะ
อืม
ชีสเหมือนแบบเชดดาร์ชีสอะ
แต่ฉันว่าของเธออร่อย
เห็นป่ะสีส้ม
เหลือไว้ให้ชาตากล้องด้วย
<laughs>
อันนี้ชื่อว่า
ชีสเค้กซัปโปโร
ชีสเค้กซัปโปอืมเป็นงานนี้
รสชาติมันแปลกๆอ่ะ
ดูจากหน้าแล้วน่าจะไม่อร่อย
เฮ้ยกูต้องป้อนมาร์กเหรอ
อุ้ยเบลป้อน
เป็นไงอันนี้อร่อย
อร่อยเพราะความสวยป้อน
เออสคริปต์เดิมเป๊ะ
ทุกคนเดี๋ยวเรากินเค้กเสร็จเราจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ไปซื้อของ ก็เดี๋ยวขอกินให้หมดก่อนจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ต
A few moments later.
เราจะดูแตงโมนะคะ แตงโมที่เป็นสามเหลี่ยม มีขายปะวะเฮ้ยนั่นไง
แตงโมที่เป็นสามเหลี่ยม
เคยเห็นป่ะแตงโมที่เป็นสามเหลี่ยม
ฮะแตงโมอะไรเป็นสามเหลี่ยมแตงโมเป็นกลม
แตงโมที่หั่นเป็นสามเหลี่ยมไง
ๆอ๋อแตงโมที่หั่นเป็นสามเหลี่ยม
ไม่รู้เรื่อง
นี่ไงแตงโม แต่มันเป็นครึ่งวงกลมเลย มันไม่ใช่สามเหลี่ยม
แต่ดูดูก่อน มันไม่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะมึง
อืมมันไม่เป็นสามเหลี่ยม
ไม่กินละ
อดกิน
อดกินไป แค่นี้แหละทุกคน เดี๋ยวไปหากินอย่างอื่นแล้วกันหาเจอแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
ตอนนี้เขาจะเจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะครับ
สามเหลี่ยมเนี่ยแตงโม
ไหน
เหลืออันเดียวด้วย
ไม่ได้มันเป็นสี่เหลี่ยม
มันเป็นสามเหลี่ยม นี่นี่นี่สามเหลี่ยม
ใช่เปล่า
ใช่
ไม่ใช
แค่เนี้ย
่
แกะกินได้ป่าวะ
ไม่ได้
มึงไม่เคยทำหรอแบบแกะกินแล้วก็เอาอันนี้ไปติดที่เคาน์เตอร์อะ
เคยเซเว่นเนี่ยทำบ่อยจะตาย
ฮะทำที่เซเว่นเหรอ
เออนี่ไงสามเหลี่ยมอันนี้ก็สามเหลี่ยมเนี่ยน่าจะอร่อยด้วยเนี่ย อ้าว เสียค่าซ่อมนะเนี่ย
เฮ้ยทำไงดีวะมาทำไงดี
แกะได้แล้วก็ไปติดเก็บไว้ติด
เออใช่เก็บไว้ติดเคยทำปะใครเคยทำคอมเมนต์นะ
เคยทำพวกคนที่มันหิวมากๆอ่ะมันทำบ่อยนี่นี่จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปซื้อ ยาสีฟันนะคะ
เดี๋ยวซื้อยาสีฟันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูยาสีฟัน
เนี่ยสามเหลี่ยม
ไหน
เป็นช็อกโกแลตสามเหลี่ยมมันเป็นรูปภูเขา เออแกะออกมาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซื้อเล็กก็พอ
เตอร์
คนตัง ซื้ออันนี้เป็นสามเหลี่ยม
มึงพูดไม่รู้เรื่องเพราะไอติมมึงอะ
ไม่เหลืออันนี้ดี
อ่ะอ่ะแค่ไหนแค่ไหนอ่ะอ่ะ
มีไว้ด้วยอ่ะ
ใช่มันอร่อยมาก
เอาไว้เนี่ย
นั่นแหละ
ซื้อเล็กก็พอ
เตอร์
คนตัง
นั่นแหละ
มาเกิดน้อง ได้ยินจังบางไหมครับมาซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวคิดบิลทีหลังนะบิลก่อนยังไม่คิดเลยแล้ว
มักจ่ายตังค์ใช่
เงินเดือนพี่เอาไปให้หมดเลย
เนี่ย ทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะจริงๆก็ถึงสักพักแล้วค่ะแต่ว่าเบลไปทำงานมานะคะเราจะมากินขนมยามดึกกันหน้าบวมขึ้นไม่ต้องสงสัยคือจริงๆอ่ะเบลจะถอนฟันคุดเบลต้องรีบกินนะก็คือหลังจากที่เบลผ่าฟันคุดครบทุกซี่นะคะเดี๋ยวเบลจะไปฟิตเนสนะคะก็
สาธุสาธุ
สาธุไปจริงๆอะไรมองมองทำไมมองทำไมมองทำไม
วันนั้นนะนะจำได้เลย
ทุกคนวันนั้นจะเล่าให้ฟังวันนั้นเว้ยเราอ่ะจะออกไปรับผิงกับมาร์คแล้วแล้วมันมีอันนี้อยู่บนโต๊ะแล้วมาร์คบอกว่ากินเปล่าแล้วก็ไม่เอาเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วจะกินทำไมแล้วพอมาร์คแกะเราก็กินหมดเลย <laughs> นี่ทุกคนสามเหลี่ยมมื้อดึกของเรา ใครบอกเบลไม่อ้วนจริงๆแล้วบอกเบลขึ้นมาประมาณสี่โลนะคะทุกคนสามถึงสี่โลตอนนี้หนักสี่สิบห้า เดี๋ยวเบลจะผ่าฟันคุดว่าทีนี้เบลก็คิดว่ากินกินไปเถอะเดี๋ยวก็ไม่ได้กินละ
ไหนชิมดิอร่อยเปล่า แล้วแล้วเบิร์ดชิมแล้วเบิร์ดชิม
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมากินพวกกินขนมตอน ห้าทุ่ม
แบ่งด้วยแบ่งด้วย
ชื่อ โทเบอร์ดอน อามามันอ่านว่าอะไร
เทอร์บรอน
กู กูให้มาอ่าน
มึงอย่าล้อกูดิ
เธอเบอร์โอนี่มานานอะ
นี่อันนี้อันนี้เขากินอันนี้เป็นรส signature รู้เปล่านะอ่านเท่าไหร่
อะไรอะไร
อะไรนะ
อะไรเท่าไหร่
เป็นการเป็นทองแล้วเว้ย
ร้อยเก้าเก้า
เออนี่ไง
ตกเฉลี่ยแล้วอันละบาท
คุณพี่คะ
ไม่ค่ะทุกคนตอนนี้
คุณพี่ล้างจานเลย
ห้าทุ่มแล้วนะคะทุกคน เราควรเลิกกินได้แล้วนะ นี่ค่ะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โอ้ยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย